สวัสดี FC ทุกทุกคนเนาะ เฮามาติดตามต่อหวยรัฐบาลไทยเม็ดเดียวของเซียนซาอุพาโชค เซียนสูฟันไว้ที่3นะ FC 3ตัวเดียว3เม็ดเดียว เม็ดเดียวคือ3 สิวางได มักนำบ่ ฟัน3มัก3เด้ มาก็เต็มเป่าเลยที่ตรงๆนะ31เป็นตัวรอง FC แคปหน้าจอได้สิเด้อ แคปหน้าจอเอา FC ท่านไหนที่มักชอบก็ จัดเนาะ จัด จะถูกกับมาไว้นั่นละมาไว้แล้ว ผู้มักกะพาน เลขเฮาเฮ็ดคำนวณนี่เพราะว่าเลขมันไม่ผิดไม่ถูกเด้ บ่แม่นว่ามันสิถูกทุกงวดทุกงวดเด้ FC ถูกทุกงวดมันก็ดีแล้วเนาะ แต่ ถ้าบอกไว้ก่อนเพราะว่าหวยเฮาเฮ็ดไปนี่มัน โดยมากมันเลขเด่นมันบ่ใครพลาดนี่พี่เนาะ เลขเด่นวิ่งรูดนี่นะ ของเซียนซาอุบ่พลาดเพราะว่า3ตัว2ตัวเนี่ยมันก็พลาดพลาดอยู่บ่ว่าพลาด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 หน่อย พลาดหน่อย พลาดหน่อยสุดๆ แคปหน้าจอด้วยสิเฮาสิลงไปได้บาดนี้เฮาบ่ไปโดนได้เสีย3นาที เพราะ FC เบิ่งดีๆนี่3นาทีมันก็ยาวอยู่ดิ YouTube คอยเอา10กว่าเนาะเซียนสู้เอา3เอาโชคดีครับผม